สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะวันนี้นะคะการมีทริคเล็กๆน้อยๆค่ะแวะมาบอกกันอีกแล้วค่ะมะเขือยาวเผานี่เลยจ้าวัตถุดิบนะคะแน่นอนค่ะจะต้องเป็นมะเขือยาวนะเดี๋ยวจะมาดูวิธีการเผากันนะคะแล้วก็วิธีการลอกเปลือกกันแบบง่ายๆหลุดออกกันแบบง่ายๆเลยนะคะไปค่ะ <laughs> ไปลงมือทำกันเลยค่ะอ้าวเดี๋ยวแนะนำนิดนึงมะเขือยาวนะได้มาถึงก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะแช่น้ำกงน้ำเกลืออะไรตามขั้นตอนนะคะอ่าแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะเตรียมไว้นะคะสามลูกค่ะนี่เลยค่ะอุปกรณ์นะคะที่การจะใช้ย่างมะเขือเผานี่เลยกระทะบ้านๆใบเดิมของการนี่แหละค่ะใครมีเป็นกระทะเทฟลอนนะคะก็สามารถใช้ได้ค่ะก่อนอื่นนะตั้งกระทะค่ะให้กระทะพอร้อนเลยนะคะอ้าวกระทะร้อนนะคะเบาไฟลงค่ะจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะในการย่างเอามะเขือใส่ลงไปค่ะ แรกๆมันจะเนี่ยมันจะฝืนมือนะกดนะคะพอเวลามะเขือมันโดนความร้อนอ่ะมันก็จะ อ่อนตัวลงนะคะ ใส่พอร้อมกันได้ทั้งสามลูกเลย ใช้มือกดลงเนี้ยค่ะ เนี่ยให้มันอ่อนตัวนะเราก็ให้มันแนบไปกับกระทะก่อน ในระยะแรกนะคะ ให้มันโดนความร้อนให้มันอ่อนตัวลง เพราะว่าถ้าเกิดมันยังแข็งๆอ่ะมันจะค้ำหน้าค้ำหลังมันจะไม่ค่อยโดนความร้อนนะคะ อาหาฝาหม้อนะ ใช้ไฟกลางนะคะค่อนไปทางอ่อนค่ะการจะใช้เวลาในการย่างสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะลองกะกะดูอย่ายึดเวลาเป๊ะเพราะว่ามะเขือแต่ละบ้านมะเขือแต่ละลูกอะค่ะขนาดมันจะไม่เท่ากันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวการจะให้ดูระดับไฟที่การใช้นะจะประมาณนี้ค่ะกลางนะค่อนไปทางอ่อนค่ะค่ะนี่สักประมาณห้านาทีได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะมากลับด้านกันค่ะการแอบมาเปิดดูแล้วทีนึง นี่ประมาณนี้นะคะ อ้าวเริ่มเริ่มที่จะ นิ่มๆนะคะเราก็มาพลิกกลับด้านกันค่ะ กดค่ะให้ลองกดดูเนาะ ถ้ามะเขือยาวลูกเล็กๆอ่ะการว่ามันน่าจะ work กว่า ใช้วิธีการเดิมอะค่ะคือกดเนาะกดให้ผิวของมะเขือยาวอะ มันอ่อนนิ่มแล้วก็โดนความร้อนนะคะ เบาๆค่ะ นี่กดทุกลูกเลยนะคะ เนี่ยลูกใหญ่มันก็จะ ใช้เวลาช้านิดนึงนะคะ อ่าแล้วก็เอาฝาหม้อค่ะปิดอบไว้อีกสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ การกลับอีกด้านหนึ่งนะสักประมาณห้านาทีนะคะนี่ค่ะอ้าวเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะมะเขือเริ่มแบบนิ่มแล้วนะแล้วก็เริ่มเริ่มแบบนิ่มแบบนี้นะคะทีนี้เราก็ย่างต่อเลยค่ะย่างให้เขาสุกอะค่ะสุกทั้งอันเลย แล้วก็คอยกลับเนาะตรงไหนที่ว่ามันยังรู้สึกแบบว่า เนี่ยเริ่มนิ่มแล้วลูกกลางเนี่ยมันโดนความร้อนเยอะ ขยับเขาอันไหนที่ว่ามันไม่โดนความร้อนเราก็ขยับขยับให้มันโดนเนาะ ค่ะแล้วก็เนี่ยสลับปิดฝาแบบเนี้ยไว้มันจะช่วยอบความร้อนนะคะให้มันระอุอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ว่านานจนเกินรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟแรงถ้าใช้ไฟแรงอ่ะคือมันจะไหม้อ่ามันจะไหม้ก่อนสุกเนาะอืมมันก็ต้องใช้ไฟระดับนี้ค่ะไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะค่อยๆลมแล้วก็ปิดฝาอาศัยเอาคือความระอุไอน้ำอะค่ะเนี่ยค่ะได้ยินเสียงช่อแช่ช่อแช่แสดงว่าน้ำในมะเขือยาวมันเริ่มออกมาละเนี่ยค่ะให้เราแบบเปิดดูว้าว เผาตอนแรกอะมันจะดูไม่น่ากินเลยนะมันก็จะไหม้ๆดำๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีจัดการกับมันนะคะทำให้โอ้โห มันจะลืมภาพจำนี้ไปเลยอะ <laughs> อ้าวเห็นว่ามันจะเริ่มสุกแบบนี้กันก็จะเบาไฟลงนะเหลืออ่อนสุดเลย เอาละค่ะทีนี้นะคะก็ปิดฝาอีกรอบนึง ค่ะอบความร้อนไว้ก่อน โอเคค่ะมาเช็คดูอีกรอบนึงนะคะ เหี่ยวเป็นมะเขือเผาเลยนี่เลย <laughs> มันมันคืออาการนี้นี่เองเหี่ยวเป็นมะเขือเผาโอเคค่ะประมาณนี้นะคะของการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปดูค่ะเนี่ยพอเห็นแบบนี้โอ้โหงานหนักตอนแกะแน่นอนเลยค่ะไม่ต้องรอค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวกันจะมาไขข้อข้องใจนะคะรับรองค่ะปอกง่ายสีสวยแน่นอนค่ะไปค่ะไปดูวิธีกันค่ะมะเขือยาวสุกแล้วนะจะเอามะเขือยาวมาปอกค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะคือน้ำค่ะการจะใช้น้ำเย็นค่ะนี่น้ำแข็งค่ะใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวการจะเอามะเขือยาวนะคะลงมาแช่ค่ะมาน็อกน้ำเย็นแล้วเสร็จแล้วอ่ะพอให้เขาคลายร้อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาแกะมาปอกมะเขือยาวกันนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเอามะเขือยาวที่เราย่างเหี่ยวร้อนๆแบบนี้ค่ะใส่ลงไปค่ะ แช่ในน้ำไว้เลยนะคะน้ำเย็น ไม่ต้องรอให้มะเขือยาวแบบเย็นเกินนะแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นกันนะคะวิธีนี้จะทำให้มะเขือยาวอะค่ะเหมือนกับแบบว่าพอร้อนๆแล้วมาโดนความเย็นปุ๊บมันจะทำให้แบบเหมือนกับการพองตัวขึ้นนะคะทีนี้ค่ะมันจะทำให้เราอะแกะเปลือกมะเขือยาวอะแกะที่ดำๆรอบที่ดำๆออกได้อย่างง่ายดายนะคะนี่แหละที่การอยากจะนำเสนอการก็กลัวกลัวว่าการจะถ่ายทอดออกมารู้เรื่องไหม ค่ะลองจับๆดูนะพออุ่นๆนะคะเอาขึ้นเลยค่ะอย่ารอให้เย็นสนิทนะคะ แล้วก็จะเอามะเขือยาวนะคะขึ้นค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็นสนิท ใส่เป็นตะแกรงกะละมังรูๆแบบนี้ได้ค่ะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาปอกกันค่ะ นี่ก็ใช้ ส้อมใช้อะไรขูดก็ได้นะใช้มือปอกนี้ก็ได้ค่ะง่ายมาก นี่ค่ะร่อนแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเลย นี่แบบนี้เลยนะคะเห็นไหม จะออกมาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยไอ้ที่ว่าย่างแล้วมันดำๆแบบนี้ค่ะ มันจะลอกง่าย นี่ค่ะมันจะลอกง่ายแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าการ การวิเคราะห์ดูแล้วถ้าเกิดย่างให้มันเป็นแบบดำๆแบบนี้เลยนะคะ มันจะลอกง่ายมากเลยค่ะแต่ว่าเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็จิกนิดนึงนะคะใช้เล็บอะค่ะจิกนี้แล้วก็ดึงยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ฟึบแบบนี้เลยเนาะ โอเคค่ะเห็นไหมสังเกตได้อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราย่างแบบปกตินะคะไม่ได้แช่น้ำอ่ะพอเวลาแกะแล้วอ่ะมันจะเป็นไอ้ที่ดำๆอะค่ะเนาะเขม่าพวกเปลือกพวกเศษเปลือกเนี่ยมันจะติด ติดตามมะเขือยาวอ่ะแต่อันเนี้ย มันแทบจะไม่มีเลยนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จริงๆน้ำอ่ะอ่าตอนที่แช่ลงไปอ่ะอ่าร้อนๆนะแล้วใส่ลงไปฟึบเอาขึ้นได้เลย อย่าแช่นานเกินไปน้ำมันจะซึมเข้าไปนะคะ นี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะมะเขือยาวการยังไม่ได้เย็นสักทีเดียว ค่ะนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมะเขือยาวเผาของการนะคะเผากับกระทะบ้านๆค่ะแล้วก็ใช้วิธีการแช่น้ำเสร็จแล้วก็เอามาปอกค่ะนี่ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะมะเขือยาวอร่อยๆพร้อมไปต่อยอดเป็นเมนูต่างๆได้แล้วนะคะหรือจะกินคู่กับน้ำพริกค่ะโอ้โหอร่อยเด็ดมากมายเลยค่ะลองทำกันนะคะเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะที่เอามาให้ลองทำกันดูนะคะลองเปรียบเทียบดูนะกับวิธีเดิมที่เราใช้กับวิธีนี้ค่ะลองดูค่ะนะคะค่ะการก็แวะมาบอกนะคะแวะมาแบ่งปันกันค่ะการก็ว่ามันโอเคอยู่นะ นี่เลยเห็นไหม <laughs> มะเขือยาวค่ะนี่เนาะอืมเอาไปหั่นเป็นท่อนๆชิ้นๆเนาะทำยำเนาะหืมเลิศมากเลยหรือไปหั่นเป็นท่อนๆชิ้นๆแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปินะโอ้โหบอกเลยค่ะว่าแค่สามลูกนี้ไม่ใช่พอเดี๋ยวการต้องไปทำเพิ่ม <laughs> ง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะแค่แวะมาบอกค่ะอย่าเอ็ดไป